ไม่ผมหนีสุดตัวผมลงน้ำด้วยหนีสุดตัวผมลงน้ำด้วยถ้ารถอะไร
ไอ้แวน เรามึงขายเสร็จอะ
อือฮึ
มึงส่งมาให้พวกพี่คนละ10นะเว้ย โอเคป่ะคนละ10แดงอะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ซ่อมด้วย
แดงอะ
เออ
สับหลอกสับหลอก
ไม่เขาเอามาส่งมาคนละ10แดง ถ้าโดนจับอะมันจะนั่นไง มันจะไม่ได้โดนที่อื่นสุ่มเสี่ยงไง
อ๋อ
อ๋อเออว่ะ
โดนปรับ10
อ๋อเออเออ
แต่รอบนั้นน่ะเฮีย
ฮะ
ไอรอบที่เราไป Give กันอ่ะแล้วที่ผมโดนอ่ะผมก็โดนแค่สุ่มเสี่ยงนะต่อให้ไม่มีของในตัว
มันไม่แต่มันจะโดนสุ่มเสี่ยงไง พื้นที่สุ่มเสี่ยงมันหนักกว่า
อ๋อ
เงินแดง
โอเค
ไอ้ถ้าเงินแดง10เราโดนปรับแค่10ดอลเองนะเว้ย
โอเคโอเคโอเค
แต่ถ้ามึงไม่หลบหนีอ่ะมึงหลบหนียังไงก็โดนปรับนิดหน่อยเอง
แล้วบัตรแล้วหนึ่งดอนไม่ได้เหรอ
1ดอลแล้ว1ดอลก็ได้
ใช่เอา10แล้วกัน10แล้วกัน
10แล้วกัน
มา30เองครับ
เอ้ยเดี๋ยวมาให้ครับเดี๋ยว
ซ่อมซ่อมซ่อมทุกคันเลยครับซ่อม
เดี๋ยวจ่ายหมดเลยครับเดี๋ยวจ่ายหมดเลย
ไป
เฮียซ่อมรถก่อนก็ได้นะซ่อมเปล่า
ไม่ซ่อมไม่ซ่อม ไป
เก้าทางนั้น900ไหวไหวเราไหว
แต่ไม่แต่ผมกล้าท้าเลยอ่ะยังไงก็ต้องตามคันนี้
เลขอะไร
ยังไงเขาก็ต้องตามคันนี้
32ซ่อมไหมครับ
ซ่อมครับซ่อม
ครับต้อง
คัน
ค่อยเชื่อเลขสวย
สองคัน เลยใช่ไหม
อ๋อมาอยู่ในนี้เลยอ่ะมาอยู่ในลูกไก่ในกำมือ
ใช่ลูกไก่ในกำมือ
เฮ้ยซ่อมแล้วซ่อมแล้วคันนี้ซ่อมแล้ว
อ๋อโอเค
คันนี้ยังไม่ได้ซ่อมคันนี้
ไอเห็นว่าไอ้จุดอ่ะ
อืมใช่ก็ลูกไก่ในกำมือไงจุดนั้น
เออมีคนดักจริงๆอ่ะไอ้เหี้ยเจอเหี้ย
นี่
ถ้าเราออกมา
เออ
ออกมาเราก็กระจายเลยคนละทาง
เฮีย
กระเป๋า600ครับ
เราจะเอาเงินแดงคนละ10สับจอนไว้ในตัวปะ
คนละ10เหรอ
เออก็ไม่คือตอนที่แบบว่าขายเสร็จอะให้แวน Give มาให้เราคนละ10
อืม
โอเคไหมแล้วเราก็ทำท่า Give อย่างอื่นเงินดอนให้มันก็ได้
โอเคโอเค
โอเคครับ
กระเป๋าอะไรไอแวนอ่ะ
ไม่เออเดี๋ยวไอแวนเป่าอะไรอะเรา give เลขหนึ่งเรา give 1ดอลนะให้ทุกคนไปเลยเฮียเดี๋ยวไอแวนอาจจะกระจายให้ทุกคนคนละ10เอง
อืมไอแวนกระเป๋าอะไรอะ
ผมกระเป๋า65เอ้ย685เดี๋ยวผมว่าคือพี่รู้นึกภาพไอ้นี่ออกใช่ปะที่ขายตอนเนี้ย ที่มันเป็นไอ้
นึกออกดิ
ลานจอดรถเออเดี๋ยวผมจะออกซ้ายนะพี่ออกขวาหาตำรวจนะเห็นปะถ้าตำรวจมันมา
ลานจอดรถไง โอเคได้
โอเค
ไอ้เหี้ยทำไมเอ้ยกระเป๋าไม่เหมือนวะเดี๋ยวมันเลขอะไรวะ เออ
เออได้ไรได้ไรได้ไร
42 42 42
อุ้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
บอกเลย
เอ้ยแต่เขาไม่ได้ห้ามใช่ปะ
ไม่ห้ามไม่ได้ห้ามนี่
เอาเป็นการหลอกเลยเทระยำเทระย
เหี้ย
mechanic ไง
ไอ้แหวนเอายามาดิ
ำเทระย
คันไหนครับ
ถ้าตำรวจมันงงปะล่ะมึงลงมาแล้วมึงทำท่าจกอ่ะเหมือนกันอ่ะ
ำเออเอานึง
mechanic อะ
ร่างกัน mechanic เปิด mechanic กันด้วย
แล้ว mechanic เหรอโอเค
ไอ้เชี่ยไม่ใช่อยู่ไหนวะ
อันนี้อันที่ท่าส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 ี่
ท่าสี่ท่าสี่
ท่าสี่อันนึงมันต้องกดนั้นไว้มันต้องกดถูกใจไว้ เห็นป่ะไอ้ตรงออกมาตรงหน้าอีโมไม่ใช่ตรงออกมาตรงหน้าอีโมเดี๋ยวจะสอน ออกมาตรงหน้าอีโมก่อนเนี่ย อีโมปุ๊บแล้วกดไอ้เป็นรูปดาวเห็นป่ะ
รูปดาว
ไอ้ที่มีหัวข้อสี่หัวข้อมีแชร์อีโมแล้วรูปดาวอ่ะ
นี่ไง
เห็นป่ะไอ้รูปดาวอ่ะ
อยู่กันอยู่หมดเลยใช่ไหม
ใช่หัวข้อที่สี่เลยอันที่สี่เลยดาวปุ๊บแล้วก็ไปกด mechanic สี่อ่ะ อันเนี้ยมันคือจะล็อกไว้ถ้ากด Caps Lock อ่ะมันจะใช้ท่านั้นเลย
อย่างแรกชักกระเป๋าก่อน
ตั้งปุ่มอะไรอ่ะ
เนี่ยมันจะเป็นปุ่มนี้เป็นปุ่ม Caps Lock ไงเนี่ยแล้วไออีโมเราก็เอาไว้ถือกระเป๋าไง เข้าใจปะ
เข้าใจเข้าใจได้
คือเราถือกระเป๋าไว้ในตอนอีโม F3 ไว้อะ F3 ก็ถืออีโมกระเป๋าไว้
บอกเลยอย่างปั่น
ไป
อย่างปั่น
ความสนุกอยู่ที่เราป่ะทุกคนว่าจะมาซีเรียสทำไมวะถามจริง
ถอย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 นี่ที่ผมนี่ที่ผมถอยถอย โอเค เอายังพร้อมแล้วบอก
เพิ่ง เอาเลย
เจ็ดแม่
ถ้าไม่มีกล่องจะเนียนมากไอ้เหี้ย
ไปไปไปพอพอไปไม่ต้องคิดไปเลย เหี้ยละ ถ้าเปิดหวอผมไม่หนีนะครับผมยอมมอบดีกว่า
เป็นไรพี่
ผมยอมมอบไม่เอาไม่อยากเล่นอ่ะหนีตำรวจไม่ไหวหรอก ผมยอมมอบไหม
เอามาเขาบอกเขาก็จับเลยลงมาจับเลย
คนตัวพี่ผมก่อนเปล่ามีอะไรเปล่า
มอบหรือเปล่า
ยังไงก็ต้องโดนพื้นที่สุ่มเสี่ยงอยู่แล้วครับ
ก็คนลงมาค้นตัวก่อนไหมครับผมไม่ได้พูดอะไรเลยลงมาก่อนนะ อ่ะ
ขายยาคนตอนนะ
ครับ มีเงินแดงไหมครับ
มีเงินแดง10นะครับ
ผมไม่หลบหนีด้วย
ใช่ครับโดนพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะครับ
เอาแล้วเงินแดงผมขายผมก็ขายไงฮะมันจะโดนพื้นที่สุ่มเสี่ยงได้ไง
ไม่รู้ครับเพราะแต่ไม่รู้ผมไม่รู้หรอกว่าใครขายแต่เข้ามาในพื้นที่นี้ก็ต้องเป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงครับเป็นพื้นที่ขายยา
แต่ผมก็ยาวผมก็มีเงินแดงนี่ครับ ไอ้อย่างนี้ถ้าขายจุดยาแดงตอนนั้นที่ปรับผม3,500ยังไม่มีพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะครับ
เรามียาหรือเปล่าในนั้นน่ะ
อ้าวก็ตอนนี้ผมก็ขายยามาผมขายได้10 ดอลเองอะ
นี่ขายยาอะไรเนี่ยนี่ขายยาอะไรเนี่ย
อ้าวแล้วผมจะทำไงก็ผมขายได้แค่นี้อะ
นี่ขายลูกอมเหรอลูกอมกัญชาเหรอ
อ้าว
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 ใช่
ยาเส้นยาเส้นยาเส้น
เส้นเหรอ
อ้าวขายยาเส้นนะ ก็มีของหรือเปล่าผมไม่ได้แบบ
มีของแต่มันก็ต้อง
อ้าว
ไม่แต่มันมีเงินแดงในตัว
พี่เผือกพี่เผือก
ยังไงอะ กฎใหม่เหรอครับคือแบบ
เขาโดนเขามี10เงินแดงเองอ่ะทำไงอ่ะ
อะไรอ่ะ มีกฎไหมว่าห้ามขาย10เงินแดง มีเหรอผมมันก็ไม่ได้มีกฎหมายนั่นเนี่ยครับ
เข้าใจพี่
คุณก็ไม่รู้ว่าใครขายถูกไหม
เอาพี่เผือกมาขาย
แล้วนี้ยังไงดีอ่ะ
เอาไง ผมไม่หลบหนีด้วยดิเมื่อกี้ คุณไล่ผมจอดเลยด้วย ไปคุยสอนอไหมพี่เผือกไปหาพี่เผือกที่สอนอไหม ง่ายกว่าไหมงั้น ง่ายกว่าไหมง่ายกว่าไหม
เอาสอนอก็ได้ครับ
ไปครับ เฮ้ยแต่ถ้าไปสอนอต้องไปทุกคันนะไปทุกคันนะตรงนี้ ไปหมดนะห้ามไปทำงานนะไปด้วยกัน
รวมถึงผมด้วยใช่ไหมเนี่ย
เราไปทำงานเถอะ เราไปทำงานเลยไปทำงานเลย เฮ้ยตำรวจหายไปไหนคันนึงอ่ะเอามาเลย วอตามมา ตำรวจวอตามมาเลยคันหลังอ่ะ ตำรวจครับ ตำรวจ วอตามคันหลังมาด้วย คันหลังนู้นอ่ะไกลๆอ่ะเอามาเลย
ไปก่อนงั้นไปก่อน
ไม่เอาไม่ไปผมไปพร้อมกัน3 คนผมบอกแล้ว
แล้วกันเราคนเลยเหรอ
ก็เมื่อกี้คุณก็ไล่ผม 3 คัน
เอาคันขาวมาด้วยเอาคันขาวมาด้วย
คันขาวไม่อยู่ก็มือ
ตำรวจก็มือ
เดี๋ยว
คันเมื่อกี้ไปไหนแล้ว32เมื่อกี้ไปไหนแล้ว
ผมจะรู้ไหมเนี่ย เจอ เทนระยำสุดๆแล้วทำไมต้องไล่จับกูวะกูมีคำถามเป็นคำถามนึง ทำไมเป็นกู
เข้า
อ่ะ ไม่เอาเอาข้างหน้าดีกว่าข้างหลังมันแปลกๆเหมือนนักโทษไงไม่รู้ เอาข้างหน้าดีกว่าข้างหน้าดีกว่า
โอเคโอเค
ข้างหลังเหมือนนักโทษไงไม่รู้อึดอัดจุด นะทำท่าล็อกตามผมด้วย
<laughs>
คือ
ไม่เอาไม่เข้าเดี๋ยวโดนล็อกอยู่เนี้ยเอาพี่เผือกมาคุยตรงนี้เลยครับ
อย่างนี้ก็โดนก็โดนกัน คือถ้าเกิด
เอาพี่เผือกมาคุยดีกว่าครับผมอยากรู้ด้วยผมจะได้รู้กฎหมาย
พี่เผือกครับเขาจะคุยพี่เผือกกับพี่เผือก เขาไม่อยากเขาโทนี่เขาอยากคุยพี่เผือก
เอาฮอไปรับ
พื้นที่สุ่มเสี่ยงคือไม่มีของกลางนี่ถูกป่ะ
นะครับ
นี่เลย
นี่ตรงนี้พอพี่เข้าข้างในเดี๋ยวโดนจับ
ครับ
ผมอยากรู้ว่าผมก็มีของเนี่ยครับแล้วทำไมผมถึงนั่นนะ
มัน
มันมีกฎเหรอครับว่าไม่ถึงถ้ามันไม่ถึงเงินแดงมีกฎไว้ไหมครับ
อะไรนะครับ
มันมีกฎหมายไว้ใช่ไหมครับว่าเงินแดงไม่ถึงตรงนี้คือโดนพื้นที่สุ่มเสี่ยง
อันนี้ตำรวจประชุมกันแล้วครับเพราะว่าตอนแรก
ตำรวจประชุมแล้วผมรู้ไหม
เคยเจอเหลี่ยมเนี้ยมานานมากแล้วคือ
ครับ
เข้าจุดอะเราจะนับตามราคายาครับสมมติว่าบางคนพกมา100 เดียวอย่างเงี้ยมันเขาพกมาครับเขาไม่ได้ขาย
อ้าว
แสดงว่าเขาพกเงินแดงมา
แล้วอันนี้ตำรวจประชุมกันแล้วผมจะรู้เขาได้ไงครับ
มัน
แล้วผมอยากจะรู้
โดนเหมือนกันโดน
ตำรวจไม่ได้กระจายไว้เหรอครับ
ตอนนี้ โดนเหมือนกันหมดเลยครับถ้าเป็นเคสยาแดงอย่างเงี้ยสมมติเขามาสองคนใช่ไหมคนหนึ่งพก10 ดอลเพื่อที่จะไม่โดนสมรู้อะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับได้ครับเอาโทรศัพท์แป๊บเดี๋ยวโดนจับก็ได้ ขอบคุณครับขอโทรศัพท์หน่อย
ได้ครับพี่ เล็งไฟหน้าโดนยางเฉย
พี่บอกไปไหนอ่ะ แล้วอย่างนี้สมมติถ้าผมอยากจะรู้กฎหมายของตำรวจที่มันต้องทำไงครับประชุมแล้วไม่แจ้งไม่ประกาศหน่อยเหรอครับ
ก็มัน
หรือผมต้องไปตำรวจถึงจะรู้ผมอยากรู้
ไม่ใช่โทนี่แต่เอาจริงคือมันไม่มียาระบาดไงโทนี่เข้าใจใช่ไหม
ผมไม่รู้ผมก็เอาอยู่ดีผมได้10
มันไม่มียาไม่มียาระบาดไงแล้ว
พี่ไม่ตั้งพี่ไม่ประกาศบอกคนอื่นไม่ได้เหรอครับแล้วถ้าเคสอื่นมีแบบนี้เขาบอกว่าผมก็ไม่ได้ชุมตำรวจเหมือนเดิมหรอ แปลกๆครับเปล่า
มันจะให้ประกาศยังไงครับประกาศว่าพกเงินแดงมาไม่เท่าจำนวนยาก็คือ
ผมแค่อยากรู้เฉยๆ ไม่ก็ พี่ก็ประกาศไปเลยว่าเข้าจุดไหนต้องมีเงินตามจุดนั้นก่อนง่ายกว่าปะ อันนี้มันน่าจะเข้าใจง่ายกว่า อันนี้ผมไม่ได้แบบว่าผมจะไม่โดนจับนะคืนนี้ผมจะโดนจับ แต่อันนี้ผมไม่รู้ไงคืออันเนี้ยมันก็เป็นเหลี่ยมผม
เดี๋ยวผมให้
มันก็เป็นเหลี่ยมมันก็เป็นเหลี่ยมของผมใช่ปะล่ะ
พี่หมวยประกาศให้ เดี๋ยวผมให้พี่หมวยประกาศให้แล้วกัน
ใช่ครับ
ได้ครับ
มันก็เลยแบบว่าผมก็อยากรู้เฉยๆ นะ
ครับ
มันไม่ใช่เว้ยมันก็ อย่างเขาไม่ประกาศไม่จบเลย
อยู่ว่าไง
พี่หมวยประกาศให้หน่อยประชาชนเอ้ยประชาชน เขาจะได้รับรู้เท่ากันพี่ ว่า
ฮะเรื่องไหนมาคุยใกล้ๆเพราะพี่ไม่มาคุยเรื่อง
เรื่องขายยาครับ เรื่องขายยา กรณีขายยาเนี่ย คือ
มันกฎหมายคนรู้ เราไม่รู้
บอกแล้วนึง
เพราะเขาไม่ได้ประกาศ
ก็ ประมาณว่าจะต้องเรียบเรียงคำพูดก่อน
ผมไม่ได้ซีเรียสเลยเรื่องโดนจับแบบผมคิดไว้แล้วมันยังไงก็คุ้ม35,000
แดงไม่ได้เท่าในจำนวนที่ยาที่ราคาขายของยาครับนึกออกใช่ไหม จำนวนเงินแดงในตัวไม่เท่าราคาขายของยาเนี่ยมันคือการพกมาไม่ได้เขาเข้ามาขายนึกออกใช่ไหมครับ คือเพราะว่าบางทีอ่ะมันจะมีเหลี่ยมประชาชนที่ว่า สมมติเขาเอา CPS4 มาขายเม็ดละเท่าไหร่นะไม่แน่ใจ3,000หรือ3,500เนี่ยแหละ
ก็รู้เพราะตำรวจดิ
ขายจุด แต่เขามาสองคน อีกคนหนึ่งก็พกเงินแดงไว้10เพื่อที่จะไม่โดนสมรู้ นึกออกไหมครับ
บ้าแต่ถ้าคนอื่นคิดเหมือนผมแล้วเจออะทำไงอะ
ประมาณนั้น แล้วก็แบบลงจากรถ อะไรเงี้ย
พี่ประยุมัน
เพราะว่า
เพราะถ้าสมมติถ้าไม่ประกาศมันก็จะมีคนใช้เหลี่ยมแบบนี้เรื่อยๆนะครับเข้าใจแบบนี้ปะ
ใช่ใช่
แล้วพอใช้เหลี่ยมแบบนี้ตอนจบก็ต้องมาคุยกับพี่เหมือนเดิม มันก็เลยผมก็เลยงงว่า
ก็ต้องประกาศไปครับเพราะว่าเรื่องเนี้ยผมประชุมกับตำรวจไปตั้งนานแล้ว
อันนี้พี่ก็ผิดพี่ไม่แจ้งพี่หมูให้ทำตั้งแต่แรกอะ ถูกไหมครับ อันนี้ผมพูดจริง ถ้า
ไปในวอซิตี้รู้แฟ้มกฎหมายด้วยเลยดีกว่านะอย่างนั้นนะ
ใช่
มันจะไม่ใช่กฎหมายที่เป็นข้อความใช่ไหมเขียนมาอธิบายให้เขาฟังไปอะ
เป็นหมายเหตุไงมีไหม
เป็นหมายเหตุ เพราะว่ามันไม่มีอยู่แล้วอะยาละบาท ยาละ10 บาทอะ
ไม่จะเพิ่ม
มันคือมันคือการที่เขาพกมานึกออกใช่ไหมครับ ส่วนอีกคนหนึ่งมีเต็มจำนวนอย่างเงี้ย มันจะมาโดน คนมี10 ดอลไม่ได้ไงเพราะว่ามันจะเพราะงั้นมันจะเป็นช่องโหว่คือมีแก๊งเขาก็ยืนมอบเพราะผมไม่ได้ทำอะไร อะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่พี่ประชุมพี่หมวยไม่อยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
คุยกันตลอดนะครับ คุยกันตลอดครับ แต่ว่ามันจริง ๆ มัน บางอย่าง ถ้าเอาตามตรงบางอย่างที่ตำรวจประชุมมันก็ไม่ได้จะบอกประชาชนทุกเรื่องไงตอนนี้
ไม่แต่เรื่องแบบนี้มันควรมันต้องรู้หรือเปล่าครับ
บางอย่างคือ ประชาชนแต่ที่จับมาทั้งหมดเขาก็เข้าใจนะ เพราะว่าเขารับได้ เพราะว่าเขาก็รู้ว่าอันเนี้ยมันก็คือเขาเหลี่ยมแหละ
ก็ใช่ก็คือเหลี่ยมนะครับมันก็คือเหลี่ยม
เดี๋ยวนั่งเทเลยวะ
ใช่ครับ
ใช่มันก็คือเหลี่ยม ก็อันเนี้ยจริงๆถ้าพี่ไม่ประกาศมันก็เหมือนเสียเหลี่ยมผมแหละครับ ถูกไหม
ใช่
มันก็เลยผมก็บอกแล้วว่าถ้ามันเดี๋ยวมันก็บอกว่านั่น เหลี่ยมมันคนละชั้นกันแหละผมก็พูดผมก็ประมาณนี้แหละครับพี่แล้วพี่ไม่ประกาศมันก็ต้องมาคุยกันแบบนี้ มันก็เป็นแบบนี้ครับ
ก็เดี๋ยวให้พี่หมวยประกาศไปเลยครับ
ใช่ครับแล้วพี่บอกพี่ประชุมตำรวจตอนนั้นประชุมตำรวจพี่หมวยไม่อยู่มั้ง
อ่า
พี่หมวยก็เลยไม่รู้กฎใช่ไหมครับ
เมื่อประชุมบางอย่างเราก็ลงให้ครับบางอย่างการทำงานของเราก็ไม่บอกครับ
ไม่อันนี้ผมไม่ได้หมายถึงไอ้ผมไม่ได้หมายถึงเรื่องผมไม่ได้หมายถึงเรื่องลงไม่ลงครับพี่แต่เรื่องรู้ไม่รู้เพราะพี่หมวยก็เพิ่งรู้ตอนที่พี่พูดเมื่อกี้เอง
ใช่ไหม
ใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะเพิ่งรู้
เห็นไหมโอ้พี่เผือก
ไม่พี่หมวยก็ทำงานคนละแบบกับ
แต่เขาน่า แต่เขาน่าจะ
ก็แต่ผมไม่อะไร
พวกผมครับ
คุยกัน
ครับเข้าใจผมเข้าใจครับ
ใช่แต่ตำรวจคนอื่น
อ่า
เขาโกหกผมไงเขาโกหกผม
ทราบหมด
โกหกก็คือโกหก
ไม่ได้โกหกนะครับแต่
แล้วพี่หมวยติดนะครับจับครับประกาศเอาคดีให้ด้วย
อะไรนะคะน้องโทนี่อะไรนะ
จับผมทีฮะแล้วก็ประกาศคดีให้ด้วย
เลือกจัดการทีพี่ดูในอันนี้อยู่ในบอซิตี้ดูอยู่
อ้าว
ใช่
ตล
ว่าจะเพิ่มตรงจุดไหน
โทนี่โดนอะไรบ้างครับ ใช่ไหมใช่นั้นใช่ไหมโอเค โอเค โดนพื้นที่สุ่มเสี่ยงอย่างเดียวครับ
ครับ โดนเท่าไหร่ครับ
โอเค 1,015ทีครับ
รถเนี่ยครับมันเหลือ7 นาทีถูกไหม
ไปฝึกนะผมปิดวอลก่อนดังมาก
มันลดครึ่งหนึ่งอะถูกไหม
ฮัลโหลครับ มีบัตร
แบ็คการ์ดจ้า อย่าลืมนะพี่ ประกาศให้ผมด้วยว่าคดี10 ดอล
นี่บอกพี่หมวยไปแล้วครับ
ใช่ <laughs> ไม่ใช่หมายถึงเซ็นขึ้นชื่ออะแล้วพี่ก็อย่าโกหกดิโธ่เขาไม่รู้ก็คือไม่รู้
ไม่ได้โกหกพี่ประชุมจริงๆพี่หมวยก็ทำงานคนละแบบกับตำรวจครับพี่หมวยไม่ได้มารับมาลงจับกับพวกผม
พี่โกหก พี่โกหก
ตำรวจคนอื่นก็รู้เรื่องหมดครับ
โกหกก็คือโกหก
ไม่ได้โกหกครับผมไม่ได้เพิ่งสร้างกฎหมายเมื่อกี้นะ
โธ่พี่
เพราะว่า
พี่หมวยไม่รู้พี่ยังจะเถียงผมจริงเหรอเนี่ย
เพราะว่าสีชมพู เรียวไทม์ก็โดนไปแล้ว
พี่หมวยเขายังไม่รู้เลย
แก๊งอื่นก็โดนไปแล้วไอ้
แกแก๊งผมไม่เคยโดนถูกไหมครับ
แก๊งไอ้ตอสก็แก๊งเราเพิ่งจะมาทำเนี่ยแก๊งไอ้
ใช่ครับ
อะไรนะไอ้ชุดแดงตอนแรกอะที่ไม่ใช่คอมไบอะแก๊งไอ้ตอสก็โดนเรื่องนี้ไปแล้วโดนกันไปหลาย
ครับ ก็
ตำรวจ
แก๊งแล้วครับ
ผมไม่รู้หรอกว่าแก๊งไหนแก๊งไหนครับเหลี่ยมมันก็ละเหลี่ยม
ใช่
เพราะตอนนี้จริงๆพี่ก็ผิดเพราะพี่อะไรเดียว
ได้เหลี่ยมเดียวกันเลยเหลี่ยมเดียวกันเลย
ว่าไงคะ
กดเงินหน่อย
พกเงินแดงมาหมดเลยเหลี่ยมเดียวกัน
ไม่ครับมันถ้าสมมติถ้าเหลี่ยมเดียวกันนะเขาจะพูดให้
เตือนเหรออ่ะเชิญค่ะ
ขอกดเงิน
ผมออกกฎแบบ
กด
เชิญค่ะ
ผมครับ
ตรงไหนอ่ะ
จุด10เนี่ย
ห้องผบค่ะ
ถูกไหม
ก็แบบนี้แหละครับพกกันมาทุกคนคนละ100
เชิญค่ะ
มัน ผมไม่อยากจะให้พี่แบบว่า
อ่ะ
ซีเรียสขนาดว่าจุดสิบแล้วโดนเฮ้ยโดนหลอกด้วยเหลี่ยมนี้แล้วก็แบบว่าจับเขาอย่างเงี้ย
ไม่
ผมไม่อยากเป็นแบบนี้พี่
ได้โดนนานแล้วเจอเหลี่ยมนี้นานแล้วตอนนี้
อันนี้ผมพูดจริงๆนะไม่ เจอเหลี่ยมนี้ผมเข้าใจครับแต่แล้วทำไมพี่ไม่ประกาศอ่ะ อันนี้ผมไม่ได้แบบว่าผมไม่ได้จะทะเลาะกับพี่หรืออะไร
ไม่รู้
ผมแค่อยากถามพี่จริงๆว่าทำไมพี่ไม่ประกาศครับ
ว่าไงใครรู้
ไม่ประกาศเรื่องแล้วแต่เขาร้องกันไงบางทีตัวนี้ต้องเข้าใจด้วยสมมติผมเจอเหลี่ยมนี้ครั้งแรกปุ๊บ
ชีวิต
พี่ไม่
เปิดผมไปแจ้งผมไปบอกให้เขาประกาศ
เออเจอเจอเลยครับพี่
นึกออกใช่ไหม
เดี๋ยวเหอะ
อันนี้มีบัตรดำใช่ไหมครับขออนุญาตคนตัวทีครับ
ไม่บัตรดำครับพี่ ผมไม่ร้องครับเขาเหลี่ยมไม่ทันผมจริงๆรอบนี้ผมไม่โดนจับเลยตั้ง เหลี่ยมที่อะไรประชุมตำรวจสองคน
โอเคมา
จะชุมตำรวจถึงรู้เหรอ
8 นาทีนะครับค่าปรับ1,000ขออนุญาตใส่บิลนะ
8 นาทีอะครับพี่ครึ่งหนึ่ง15มัน7.5นี่
แป๊บนึงนะวอผมดัง
เออ มั่ง
นะครับขออนุญาตใส่บิลนะครับ
เหลี่ยมหรือว่าเหลี่ยมกะโหลกจัดอะ เหลี่ยมกะโหลกจัดเลยอะไอ้เหี้ย อืม แม่งโง่ผมพูดตรง
อ๋อ มีตรงไหนมาบ้าง
เฮีย
ว่าไง
มีตรงไหนมาบ้าง
ทำไมเฮียมาช้าจังอ่ะ
ว่าคุยกันมันก็เรื่องกฎหมายมา
ใช่แล้วก็โรงพยาบาลด้วย
อ๋อ
ก็มีตรง
มันไม่มีกฎหมายอะมันก็ไม่มีคนโดน
อื่นอีก
แล้วพี่ไม่หลบหนีด้วย
อ๋อ
อืมก็เลยบอกให้สร้างกฎหมายใหม่แล้ว
แต่เมื่อกี้
เหลี่ยมตำรวจโคตรกะโหลกเลยพูดจริงเว้ยโคตรโง่อะ
ผม
รถอยู่ไหนอะมา
พูดตรง
รถเอาออกมาละ
โง่จัด
กี้ผมลาก
เดี๋ยวรอพี่อาหยีมา
ออกไปสามคันเมื่อกี้
นี่เอาไปจกตรงไหนอะ
ตอนแรกคันเดียวสักพักมันเหมือน
ฮะ
เราจะไปจกตรงไหน
มันแบบ เหมือนมันตามมามั้ง
ตรงไหนก็ได้
ไม่หรอรอพี่อาหยีมาหาอยู่
อ๋อโอ้โห
หูตำรวจโคตรเยอะ
อืม แม่งโกหกทุกอย่าง
เราจะรอดมั้ยน่ะ
เจอพี่หมวยบอกเออใช่ค่ะพี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
รอ
เรียบร้อย
ไอ้นี้มายังไม่มาเอ้ยซ่อมรถแป๊บนึง
หอนเลย
ได
ตอนนั้น้น่าเสียแล้วน่าเจือนชัวร์ละเมื่อกี้ แต่สนุกนะผมจะไปขายต่อ
ผมก็เด้งออกมาอยู่ข้างนอกอะเฮีย
ผมรู้สึกว่าตำรวจมัน อารมณ์ไม่ค่อยดี
แต่เวลาเหลือ3 นาทีนะปกติ
ผมรู้สึกว่าตำรวจเขาหัวเสียกับเราดีผมชอบ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ออกละ7 นาทีเฮ้ยอาสองโดนแล้วนะ ไม่ผมไม่ได้เดือดแบบว่าผมไม่ได้ใส่อารมณ์นะแต่ผมพูดด้วยเหตุและผล
นี่คือรถเราจะไปอยู่ในไอ้ตรงนั้นใช่ไหม
อันนี้ผมขอพูดด้วยเหตุและผล
เรียกช่างไว้จินส้มด้วย ได้เอายังขับได้หรอ ไหนโทรศัพท์
แป๊บนึงนะ ไปอุ้มใครมาวะ ทำไมมาไฟฉายตีกันวะ ใช่ครับไอ้ที่ผมพูดอะ ไอ้ที่ผมพูดอะคือ มันไม่ใช่อะไรฮะแต่ ถ้าสมมติเขาออกกฎมาก็คือจบ จะไม่มีใครใช้เหลี่ยมนี้กับเขาได้เลย
หนูมาเยี่ยมชม
ไปอยู่นี่
อ้าวทำไมออกมาได้อ่ะ
เดี๋ยวล่ะ
อีโมออกมาเหรอ
ได้อีโมมันเด้งออกมา
ใช่ถ้าเขียนกฎมา
แต่เวลามันก็นับปกติยืนรอนับหมดเวลาอยู่
พี่ที่มันถือกฎหมายในมือแท้
แล้วใครโดนบ้างเนี่ยพี่สองกำลังตามมาใช่ไหม
สงสัยน่าจะใช่
ฟาร์มแรก2 ล้านโลซะด้วยเอ้ย120 โลด้วย
นั่นไงใครมา เมื่อกี้ใครมา ได้ยินหนูไหมได้ยินหนูไหม
ได้ยิน
อ้าวไปไหนกันแล้ว
เดี๋ยวเรียกพี่เลยเรียกครับพี่เผือกก็คือพี่เผือกแค่ผมอธิบายด้วยการเป็นเหลี่ยมอะ เหลี่ยมโจรเราไม่ต้องจับอยู่แล้วยิ่งอยู่กับเฮียเฉินบอกให้ นั่งเหลาผมทุกเหลี่ยมอะ
พี่โทนี่
ว่าไงครับ
ชุดนี้ก็เท่เหมือนกันนะ
เอา เอ้ยโอ้ยมันตัดแขนมึงเหรอไอ้บอง ไอ้เหี้ยมึงแค่จกปูนกับขายยามันตัดแขนมึงเหรอวะน้องชาย ไอ้สัตว์
ใช่พี่เขาบอกว่าปูนมันเป็นของหลวงผมอมผม
ไอ้บอง เขาตัดแขนมึง ไอ้สัตว์ตำรวจต้องรับผิดชอบ
ผมไม่มีแขนไม่ชักเบ้าแล้วพี่
โอ้ ตาย
มึงก็เอาหน้าตัวเองกดลงมาดิ ทำไม ก็มีปาก
พี่เห็นรูปในทวิต
มีปาก
พี่เห็นรูปในทวิตป่ะโคตรอบอุ่นเลยเห็นป่ะ
โหด
ป้าใช้โทรศัพท์ปะ ใช้ไหมโทรศัพท์อะใช้ไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเรียกมังกรว่าอะไรนะ
โทรศัพท์ป้าอยู่ในนี่
ใช้เป็นหลักตลอดบอกเลยเออ
ทำไมอ่ะ
อ๋อแล้วใครฝากโทรศัพท์หนูไว้ว่าตั้งสองอ๋อ
ไม่รู้ป้าไม่ได้ฝากป้าใส่รถไป
แล้วพี่โดนแล้วพี่สรุปพี่โดนอะไรยังไง
ไม่มันแชทผมโดนเรื่องเสียงมั้ง
โดนเท่าไหร่พี่
1,000
ทำไมอ่ะพี่สอง
มันอย่างเงี้ยแหละครับทุกคนเข้าใจได้ผมมันก็อยากจะ
ลูกเยอะไม่พอ
เอาเป็นทุกคนอ่ะใจเย็นๆนะครับแล้วก็
มา
พี่
ว่าไง
พี่เบิกตังค์หน่อย100,000แต่งเมีย
โอ้ย100,000เองเหรอ
ล้อเล่น
น้อยไป
ล้อเล่น
จะแต่งกับเขาถามเขาไหมว่าเขาจะแต่งด้วยอะเปล่า
ปากดีนะอุ๋ง
เฮ้ยหนูขอโทษหนู
ไม่ต้องเอาแล้วเงินอ่ะ
เอาไปนี้ไป
หนู แค่พูดความจริงหนูผิดอะไรพี่โทนี่หนูผิดหรือเปล่า
ไม่ผิด
ใช่
แต่ไม่ต้องคิดมาก
เห็นไหมพี่โทนี่ยังบอกว่าหนู
เพราะถ้าสมมติผมเลือก ที่จะไม่พูดทุกคนก็จะบอกว่า ทำไมพี่ปล่อย
ถ้าเลิกกับคน
ให้เขาพูดวะ
หนูหาตังค์ช่วยแต่ง
พี่จะยอมกับเขาอย่างนี้ตลอดเลยเหรอวะ แล้วพอผมพูด
โอเคไหม
พี่จะไม่ยอมบ้างเลยเหรอวะ
หนูออกให้แสนนึงเลยถ้าเลิกกับคนนี้แล้วไปแต่งคนใหม่
นี่มานี่มานี่มานี่ มาตรงนี้มาตรงนี้มาคุยตรงนี้
ไม่คะ
เดี๋ยวมาตรงเหลี่ยมนี้ มันทำไมไม่ต่อยวะ
ไอ้เหี้ย
ไม่เจอ
ปวดหัวจัด
พี่
ลุกขึ้นลองลุกขึ้น
เรา
เมื่อกี้พี่เสียงอะไรเขา
เถียงอะเขาไม่เถียงกันจุดคืออะพี่บอกเหลี่ยมไงก็เขาบอกว่าเหลี่ยมเนี้ยมีคนใช้เยอะแล้ว
ฮะ
เข้าใจปะพี่ก็เลยบอกเขาว่าถ้าสมมติมีคนใช้เยอะแล้วอะก็แค่ออกกฎหมายมาก็จบปะวะ ถ้ามึงออกกฎหมายให้รู้ว่าจุดตรงไหนขายอะแล้วต้องมีเงินจำนวนนั้นอะไม่งั้นจะโดนพื้นที่สุ่มเสี่ยงอะ
เสียง
ก็คือจบ แต่แม่งเสือกไม่ออก แล้วก็บอกว่าทุกคนรู้แล้วในตำรวจ เข้าใจคำนี้ปะงงปะ
เข้าใจ
คือเขาบอกว่าประชุมตำรวจเขารู้แค่ตำรวจ ก็เลยยืนเสียงกับมันมา โอ๊ยไอ้สัตว์
ที่อะไรไอ้เหี้ยไอ้ไก่ขาด
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะฮะ
มึงอะไรมึงไอ้ไก่ขาด
แล้วมึงอะไร
มึงอะไร
เออก็พี่ก็เลยยืนเถียงกับเขานิดหน่อยก็เลย
ไม่คือถ้าคุณบอกว่าคุณประชุมตำรวจมาแต่คุณไม่ประกาศให้ประชาชนรู้เขาจะรู้กันไหมอะ
เขาบอก ใช่ไงอันนี้ก็จริงไงก็เลยเราก็เลยคุย พี่หมวยเดี๋ยวพี่หมวยประกาศให้เรา เขาก็บอกไปแล้วว่าเหลี่ยมผบเผือกมันกะโหลก ไอ้เหี้ย กะโหลกจริงกะโหลกจริง
ได้คำว่าอ้างว่าประชุมแล้วไม่ประกาศให้ให้ประชาชนรู้อ่ะงั้นจะรู้เหรอว่าตำรวจประชุมจริงหรือเปล่า
เฮ้ยพี่โทนี่เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้ไอ้เผือกก็เหมือนว่าให้จะแล้วจะมาบอกให้เราออกกฎอะไรเพื่อผมได้ยินอยู่เรื่องเหลี่ยมๆเนี่ยแหละ เห็นเขายืนคุยกันอยู่นะสน
กดเลยนะ
เห็นเขาบอกว่าแล้วมันจะมาแล้วมันจะแล้วอะไรแล้วจะมาให้เราบอกแล้วจะให้เรามาเขียนกฎเพื่ออะไรอะไรนี่แหละทั้งอย่างนี่แหละ
เอาไปเขียนกฎแล้วประชาชนจะรู้ไหมอ่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาพูดอะไร
อันนี้ใครพูดอ่ะ
เผือก ผมได้ยินแวบๆแต่ผมไม่รู้ว่าเถียงกับพี่อยู่ ว่าได้เรื่องเหลี่ยมอะไรสักอย่างนึงนี่แหละ
ถ้าไม่เขียนกฎประชาชนจะรู้ไหมเอา ตลกปะเนี่ย
มันก็เลยซัดไปบาร์หนึ่งหน้าจ่อยเลย
มีบีดยังอะพี่ให้ผมเป็นบีดให้ปะ
ไม่ต้อง ไม่แต่ตอนฮาอ้าวเฮียเฮ้ยเดี๋ยวกระทืบอย่ากระทืบผมครับผมมาดี ไม่ผมหาช็อตเดียวเลย ช็อตเดียวจริงๆผมบอกให้